อนุวัตจัดให้ตารางเงินเข้ารับเงินกลุ่มเปราะบาง เปิดรายละเอียด โอนเงินวันไหนบ้าง ไปฟังกันเลย
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3TV เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3TV ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3TV ได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3TV หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3TV ได้เลยนะครับ
มีปากกากันไหมครับ ผมได้ตารางการจ่ายเงินให้กับผู้พิการ มาแล้วนะครับ ถ้าเป็นเดือนธันวาคมจดนะครับ ธันวาคมเงินจะโอนให้วันที่ 9 ธันวานะครับ มกราปี 64 โอนให้วันที่ศุกร์ที่ 8 มกรากุมภาพันธ์ปี 64 โอนให้ 10 กุมภานะครับ มีนาคม 64 โอนให้ 10 มีนาคม เมษายน 64 โอนให้ 9 เมษายน พฤษภาคม 64 โอนให้ 10 พฤษภาคม มิถุนายน 64 โอนให้ 10 มิถุนายน กรกฎาคม 64 โอนให้ศุกร์ที่ 9 กรกฎาคม สิงหาคม 64 โอนให้ วันที่ 10 สิงหาคม และกันยายน 64 โอนให้วันศุกร์ที่ 10 กันยายน นี่คือตารางการจ่ายเงินเบี้ยให้กับคนพิการ ส่วนเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมมาบอกให้ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ฝากจดแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ
ค่ะที่ได้ฟังกันไปนะคะ ก็เป็น อัปเดตนะคะ ตารางการจ่ายเงินเบี้ยความพิการนะคะ จากเพจของคุณอนุวัตจัดให้นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องอยากจะเช็คข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเช็คได้นะคะ ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ผ่านระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมนะคะ หรือว่า e-social welfare ค่ะ ซึ่งตารางการจ่ายเงินนี้นะคะ ก็เป็นการจ่ายเงินประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 นะคะ ก็คือในช่วงเวลาตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ไปจนถึงเดือนกันยายน 2564 นั่นเองนะคะ ก็เหลืออีก1เดือนนะคะ ก็จะเป็นส่งท้ายปีแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นตารางที่มาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ได้ทราบกันค่ะ ยังไงก็สามารถเช็คดูเบี้ยการจ่ายเงินได้นะคะ ตามวันที่ กล่าวให้ฟังข้างต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือในเดือนธันวาคมนะคะ เบี้ยความพิการก็จะเข้าในวันที่ 9 ธันวา 63 นะคะ ส่วนปีหน้านะคะ เริ่มต้นปีในปี 64 นะคะ เดือนมกราก็จะ จ่ายเบี้ยในวันที่ 8 มกราคม 64 ค่ะ กุมภาพันธ์นะคะ ก็จะจ่ายในวันที่ 10 นะคะ กุมภา 64 ส่วนมีนานะคะ ก็จ่ายวันที่ 10 มีนาค่ะ เดือนเมษายนนะคะ ก็จะจ่ายเบี้ยความพิการในวันที่ 9 เมษายนนะคะ เดือนพฤษภาก็จะจ่ายในวันที่ 10 นะคะ เดือนมิถุนายนก็จ่ายในวันที่ 10 เช่นกันค่ะ ส่วนกรกฎาคมนะคะ ก็จะจ่ายในวันที่ 9 นะคะ สิงหาคมค่ะ จ่ายในวันที่ 10 สิงหา แล้วก็เดือนกันยานะคะ กันยายนก็จะจ่ายเบี้ยในวันที่ 10 กันยายน 64 นั่นเองค่ะสำหรับเบี้ยความพิการนะคะ ผู้พิการทุกคนนะคะ ที่มีสมุดหรือว่าบัตรประจำตัวผู้พิการนะคะ ก็จะมีสิทธิ์ลงทะเบียนขอรับเบี้ยความพิการตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ก็จะได้ เบี้ยความพิการนะคะ แบ่งออกเป็นสำหรับผู้พิการที่อายุน้อยกว่า 18 ปีนะคะ ก็จะได้รับเบี้ยความพิการอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ ส่วนผู้พิการทั่วไปนะคะ ที่อายุ 18 ปีขึ้นไปค่ะ ก็จะได้รับเบี้ยตรงนี้อยู่ที่ 800 บาท แล้วก็ผู้พิการนะคะ ที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการด้วยนะคะ รวมไปถึงมีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐควบคู่ด้วยนะคะ ก็จะได้รับเบี้ยโอนเข้าบัญชี 800 บาท แล้วก็อีก 200 บาทเขาก็จะโอนให้นะคะ ในบัตรคนจนนั่นเองค่ะ ยังไงก็สามารถไปเช็คเบี้ยความพิการได้นะคะ ตามวันดังกล่าวที่ได้แจ้งให้ทราบค่ะ ค่ะสำหรับตารางนี้นะคะ หากมีความคืบหน้าเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ ทางเราแอดมินข่าว3ทีวีก็จะรีบมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ทราบในทันทีเลยนะคะ อันนี้ก็พ่อแม่พี่น้องก็สามารถลอง ไปเช็คดูได้นะคะ หากต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ eSocial Welfare ได้นะคะ ไปเช็คสิทธิ์ได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ข่าว3ทีวีก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไปก่อนนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ เกี่ยวกับคลิปนี้นะคะ มีข้อสงสัยอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถ คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะหากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานข่าว3ทีวีกันเอาไว้เยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะคะ ให้ได้รับรู้ข่าวสารนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ หรือว่าเข้ามาดูแล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามเลยนะคะ ก็ขอฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ ช่องของเรานะคะ ให้กับพวกเราข่าว3ทีวีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางหน้าเพจของ Facebook นะคะ หรือว่าช่องทาง YouTube ช่องทางนี้เลยนะคะ วันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดค่ะ ทางเราก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอาไว้ด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ข่าว3ทีวี สวัสดีค่ะ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว 3 TV ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง 200-300 ข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว 3 TV ก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว 3 TV นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว 3 TV เอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว 3 TV เอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว 3 TV เอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว 3 TV ไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่1นะครับ ไม่ที่1ก็ที่2ที่3ก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว 3 ทีวีด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ